สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปแคมปิ้งที่โอโซน จังหวัดชลบุรีกันนะครับ ได้ทราบข่าวว่าที่นั่นมี activity กิจกรรมตกปลา มีหลายๆอย่าง เดี๋ยวเราไปติดตามชีวิตคนตกปลานะครับว่าเขามีกิจกรรมอะไรทำ เขามาจากไหน เขาเป็นใคร มาติดตามรับชมกันเลยครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจอยนุชครับ
สวัสดีครับ
พี่สิงห์ครับ สวัสดีครับ <coughs>
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาที่แคมป์ชลบุรีนะครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้ผมนั่งทานอาหารกับเพื่อน แล้วก็มีคนเอาปลาตัวขนาดเกือบกิโลมาให้ โอ้ดีใจมากเลย ไม่น่าเชื่อว่าการแคมปิ้งออกแคมปิ้งแล้วจะได้เจอเอ่อความผูกพันการแบ่งปันอะไรเงี้ยซึ่งเป็นสิ่งที่ผมประทับใจมากเลย
ครับ
เอ๊ะผมอยากทราบนิดนึงว่าตอนนั้นน่ะพี่นึกยังไงพี่ถึงได้ทำเป็นรถนอน
แต่ก่อนนะครับก็มีเต็นท์นะครับ ก็เป็นสายกางเต็นท์เหมือนกันนะครับ
อืม อืม ครับ
ทีนี้ก็ไปเจอรถคันนี้นะครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อรถนะครับ
อืม
มาทำเป็นรถคาแคมป์นะครับ
อืม แล้วแต่ก่อนพี่ทำอาชีพอะไรครับ ขอโทษที
ผมทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ครับ
อ่า แล้วก็มาชอบ
มาชอบสาย
ตกปลา
ชอบตกปลาครับ
ชอบ
ชอบกางเต็นท์
เออ
ชอบแคมป์
แล้วดูเสื้อผ้าพี่เหมือนลักษณะชอบวิ่งเว่งอะไรป่ะ
ก็เป็นนักวิ่งด้วยครับ
เป็นมาราธอนหรือธรรมดาเป็นฮาล์ฟ
เป็นเป็นมาราธอนครับ
อ๋อ เป็นนักวิ่งมาราธอนด้วย ก็เลยถือเวลาว่างๆนี้มาก็มาหาความสุขเนาะเสพธรรมชาติใช่ไหม
ครับผม ครับ
แล้วทางพี่ล่ะ ตอนนั้นเจอเขายังไง
ก็เจอในสนามวิ่งครับผม
อ่า
เอ่อก็ไปวิ่งไปซ้อมอะไรกันเนี่ยครับ
อ่า
ซ้อมปุ๊บก็เจอกันนั่นแหละครับช่วงนั้นก็เลยก็เลย
อ่า ถูกคอกัน
ถูกคอกันใช่ครับพี่เขาก็เลยชวนมาชวนมากางเต็นท์ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออมาออกอ่าเพื่อพักผ่อนไหมอะไรประมาณนี้ครับ
อ่าพูด อ๋อ ก็คือท่องเที่ยวแนวธรรมชาติ
ครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
เออแล้วแล้วเมื่อวานนึกยังไงถึงได้เอาปลาไปให้ผมอ่ะ
พอดีเราตกปลาได้เยอะนะครับ
อืม
จะทานแล้ว
ทีนี้มันเพียงพอกับการที่เราจะรับประทานแล้วนะครับ
อ๋อ วันนั้นมากันหลายคนเนาะแ
ครับผม
ใช่ใช่ใช่
สดงว่าตกหลายตัวดิ
ได้หลายตัวครับ
ใช่ได้หลายตัวครับเพียงพอแล้ว
โอ้โห เนี่ยสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมประทับใจนะครับการที่เรามาเที่ยวแคมป์แล้วอะไรยังไงเจอสังคมแห่งการแบ่งปัน ซึ่งผมประทับใจมากเลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะขอดูรถพี่นิดนึงนะว่าเป็นยังไง
ครับผม ครับ
โอเค เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ
สำหรับรถคันนี้นะครับ เป็น Toyota Hiace นะครับ หัวจรวดหน้าสั้นนะครับ เครื่อง สองพันแปด สาม แอล นะครับ
เอ๊ะรถที่พี่ใช้นี่ เป็นรถตู้ธรรมดาเลยใช่ไหมครับไม่ได้แต่งอะไรเลยใช่ไหมครับ
เป็นรถตู้ธรรมดาครับไม่ได้ตกแต่งอะไรครับก็
ขอดูหน้าเก๋งนิดนึงนะครับมี อ่าเราก็จะไม่ตกแต่งในส่วนของหน้ารถเลย
ใช่ครับไม่มีอะไรครับ
อ่า งั้น
ส่วนมากก็จะเป็นเดิมๆมาจากรถนะครับ
พา อืมครับ
ก็จะมีเสริมล้อ ตกแต่งล้อนิดหน่อยนะครับเพื่อ ความสวยงามการตะกุยดินนะครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวพาผมชมข้างรถรอบๆรถนิดนึง อ๋อนี่ดีนะเราไม่แต่งอะไรเลยก็ดูไม่นั่น โอ้ สบายสบายเรียบๆเนาะ
ครับผม
อ๋อเป็นคนชลบุรีใช่ไหมครับ
เป็นคนชลบุรีครับดอนหัวล่อครับ
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในรถกันก่อนครับ
ครับผมเดี๋ยวเรามาชมภายในรถกันนะครับ ภายในรถ
อ๋อ
ภายในรถนะครับก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นแต่งคอนโซลมาจากรถเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม จะเป็นคอนโซลมาจากรถเลยครับ
อ๋อ แล้วข้างล่างนี้เราเผื่อพื้นที่ไว้
ข้างล่างก็เอาไว้เก็บของเก็บอะไรได้นะครับเมนเทนแนนรถได้นะครับ
โอเค
เพื่อความสะดวกสบายของเรานะครับ
อ่านี่มีเครื่อง ดนตรงดนตรีพร้อมเลยทีเดียว
มีลำโพงบลูทูธนะครับ
อ่า
diy เหมือนกันครับทำเอง
อ๋อ
เตียงนอนเสื้อผ้านะครับก็ไม่มีอะไรมากครับทำเองนะครับ diy
โอ้รู้สึกทำแบบง่ายๆนะครับโล่งๆอืม
โล่งๆครับทำง่ายๆ ไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายครับ
พื้นที่ของรถเนี่ยพอกลางแล้วเนี่ยประมาณกว้างยาวประมาณเท่าไหร่ครับ
ห้า ห้าฟุตครับ ความกว้างห้าฟุตนะครับยาว
อ๋อ
เมตรเก้าสิบครับ
อันนี้เราไม่ได้แต่งอะไรเลยเนาะหลังคงหลังคา
ไม่ได้แต่งอะไรเลยครับ
ก็แต่งผ้าม่านเนาะเวลานอนอะไรก็เรียบร้อย
ทำ ทำผ้าม่านขึ้นมา ครับผม
โอ้มีชุดนักกีฬาด้วย
<laughs> เอาไว้ออกทริปนะครับ
อันนี้ก็นอนสองคนได้สบายๆเลยใช่ไหมครับ
บางทีก็ ได้ครับสบายครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมที่ด้านหลังรถกันนิดนึง
มาชมหลังรถกันนะครับ ข้างหลังก็ไม่มีอะไรมากครับก็ ข้างหลังก็จะโล่งๆครับไว้เก็บของนะครับ ก็จะเก็บของได้เยอะนะครับเก็บเก้าอี้เก็บ
อืม อีสนามใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็โต๊ะเตอะอะไร ไม่ต้องทำดิชนดิชักเลยเพราะเอาสะดวก
ไม่มีครับ ยังครับ
ที่นอนนี้เหมือนกับว่าที่นอนห้าฟุตเลยนะครับเนี่ย
ที่นอนห้าฟุตครับ
โอ้ดูค่อนข้างโปร่งโล่งแล้วก็ อ่าดูแลง่ายนะครับ ผมดูแล้วพี่จ่อยแล้วแบบง่ายๆเนาะ
ครับ
จริงๆการท่องเที่ยวไม่จำเป็นต้องหรูหราฟู่ฟ้าเรามีเตียงที่เราทำโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
งาน diy ครับ
diy เอง ทำเอง
ครับ
ประกอบเอง
ประกอบเองครับ
ดูแลเองทุกอย่างเลย
ครับผม
โอ้โห และพี่วุฒิครับตอนนั้นที่เจอกันเจอกันที่ไหนครับ
ที่อ่าสนามสวนสุขภาพครับที่ที่ที่เป็นที่อ่าวิ่งทั่วๆไปนะครับบุคคลทั่วไปไปวิ่งกัน
อ๋อ เอาแล้วประทับใจยังไงอะไรเขาอ่ะ
นั่นแหละครับ ทีนี้ก็ประทับใจก็คือพี่เขาพูดดี
อืม
นะครับให้ความรู้เกี่ยวกับการวิ่งกับเราเพราะเขามีประสบการณ์เรื่องการวิ่งมาก่อน ทีนี้ผมก็เลยไปเรียนรู้จากพี่เขา
อืม อืม
ทีนี้ซึ่งผมอ่าอ่าทำงานมาหรืออะไรก็ไม่มีใครในในกลุ่มนะครับหรือ
อืม
ที่คนรู้จักผมอะไม่มีคนที่สามารถสอนให้ผมได้ทีนี้ตอนมีช่วงผมก็วิ่งได้หนึ่งปี
อืม ครับ
ทีนี้ผมอ่ะ แต่ก่อนอ้วนมากเลย
อ่าสภาพครับ
สุขภาพไม่ค่อยดี ใช่เรื่องสุขภาพเรื่องการหายใจนอนหลับแบบแบบแบบเหมือนแบบหายใจติดติดขัดขัดอย่างนี้นะครับทีนี้ผมก็เลยปรับเปลี่ยนตัวเองเรื่องการกินทีนี้เอ้ยเรื่องการกินก็ยังไม่พอและมีเรื่องอะไรล่ะที่เราจะสามารถจัดการในเรื่องให้เราให้เราสุขภาพดีขึ้น
ครับ อืม อืม
ก็เลยวิ่งพอดีสวนสุขภาพนั้นอยู่ใกล้บ้าน
อืม
ผมก็เลยกลับมาวิ่งก็เลยมาเจอพี่แกในสวนสุขภาพทีนี้ก็เลย เอาไปเอามาก็เลยคุยกันถูกคอนู่นนี่นั่นกันก็เลยชวนกันไปวิ่งลงสนามแข่งครั้งแรกที่บางแสน
อ๋อ
อ่าครับผมไปลงแข่งที่บางแสนก็เลยได้คุยกันมายาวเลยต่อไปปุ๊บแกก็เลยชวนผมมาอ้าวเป็นไงช่วงนี้ว่างไหมอะไรอย่างเงี้ยครับพอว่างเสร็จปุ๊บผมก็เลย มาแคมปิ้งกับแก
ก็เรียก เรียกว่าพอตรงกันพร้อมกันแล้วก็ออกมา
อ่า ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ทีนี้ผมถามนิดนึง รถคันนี้มันต้องมีเหตุผลที่เราทำขึ้นมา เพราะเป็นนักวิ่ง ทำไมต้องทำรถคันนี้เพื่อเป็น มาเกี่ยวกับกิจการวิ่งด้วย
มัน สะดวกสบายครับ บางทีเราไปซ้อม long run บางทีเราเอาแฟนไปด้วยบางทีแฟนก็ต้องนอนพักผ่อนอยู่ในรถรอเราครับ
อ่า คือกิจกรรมวิ่งเนี่ยบางทีมันตีห้า สตาร์ทหกโมง
ใช่ครับ ครับ
ใช่ครับ
ถ้าเราไปเช่ารีสอร์ทเรามาไม่ทันแน่ๆ
ไม่ทันครับ
เราควรจะทำรถบ้านไว้จอดข้างๆสนามเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วพอตื่นปุ๊บอาบน้ำท่าใส่รองเท้า
ใช่ครับ
เข้าสนามเตรียมสตาร์ทได้เลย
ใช่ครับ
อันนี้ผมรู้แล้วนี่คือเหตุผลของการที่พี่ ทำรถบ้าน
ครับ
ในช่องของเราเนี่ยนะครับมีผู้ติดตามเยอะมากเลยทีเดียว ผมอยากจะให้พี่เชิญชวนคนเหล่านั้นน่ะที่กำลังอยากจะออกแคมป์แต่ไม่กล้าออกแคมป์กลัวๆกล้าๆเนี่ยได้ออกมาสัมผัสธรรมชาติยังไงบ้างครับ
ครับ คืออย่างในความคิดของผมนะครับผมก็รู้สึกประทับใจธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม
นะครับทีนี้อย่างอยู่ในเมืองนะครับมันก็จะมีพวกอะไรอ่ะรถลาคนมากมายนะครับไม่เป็นส่วนตัว
อืม
นะครับในความคิดผมเนี่ย คือควรที่จะ ควรที่จะมองอีกมุมหนึ่งก็คือออกมาตั้งแคมป์นะครับผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ปลดปล่อย
อืม
สิ่งที่เราเก็บกดอยู่ในในในจิตใจในหัวใจของเรา
อืม
นะครับ สามารถ ผ่อนคลายได้ในได้ในระดับหืนึ่ง
อ ม
นะครับ
อืม
ก่อนที่เราจะกลับเข้าไปเครียดกับงานอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมครับ เดือนหนึ่งผมก็ว่าน่าจะสักครั้งหนึ่งหรืออาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมาปลดปล่อยว่าเราควรที่จะที่จะ
อืม
ลดความกดดันตรงนั้นไป นะครับ
เออ
สามารถให้เราผ่อนคลายได้
อืม
นะครับ ในความคิดผมน่าจะประมาณนี้
แล้วพี่ล่ะ หลังจากที่พี่ออกมาแคมป์แล้ว พี่ได้อะไรบ้าง
สำหรับผมนะครับ ผมก็จะได้ พลังงานกลับไปนะครับ
อืม
คือการได้มาพักผ่อน
อืม
จากการเราทำงานเหน็ดเหนื่อย
ครับ
บางทีเดือนละครั้ง เดือนละสองครั้งนะครับ
อืมอืม
เราก็ อาจจะไม่มีอะไรมากครับ เราได้มาเสพธรรมชาติ เราก็ได้พลังงานกลับไป สู้งานต่อไป
เหมือนกับเราได้ชาร์จ
ครับผม
ชาร์จพลัง
อืมใช่
เหมือนได้ชาร์จพลัง
แล้วเวลาเราเห็นเพื่อนบ้านเราทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ย เราอย่างที่พี่อย่างว่านะเป็นสาย fishing เนาะ พอเราตกปลาได้แล้วเราก็ อยากจะ
แบ่งปัน
แบ่งปันครับ
อืม
แบ่งปัน
ได้เจอสังคมเป็นการแบ่งปัน
ครับ
ใช่ครับ
ได้เจอเพื่อนแปลกๆใหม่ๆ
ครับผม
ใช่
โอ้โห วันนี้ผมคิดว่าท่านผู้ชมดูคลิปนี้แล้ว คิดว่ามีประโยชน์เลยทีเดียว เพราะว่า รถของพี่เป็นรถ diy เนาะ และด้วยประสบการณ์ของพี่ทั้งสองเนี่ย จะบอกได้เลยว่าการพักผ่อนในธรรมชาติเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ผมอยากให้ทุกคนได้ออกมาสัมผัสธรรมชาตินะครับว่า ธรรมชาติให้ความสุข ทั้งสุขภาพ
ครับ
ร่างกายเพื่อนฝูง
ร่างกาย ครับ
และสังคมแห่งการแบ่งปัน
ครับ
เอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ทั้งสองมากเลยเนาะที่ได้อย่างน้อยว่าถือเป็นไอดอลของคนหลายๆคนนะที่จะแนะนำให้คนหลายๆคนออกท่องเที่ยวแนวธรรมชาติ ท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับหรือมีอะไรคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวเราทั้งสามมีโอกาสช่วยคอมเมนต์เนาะ
ครับผม
สำหรับวันนี้เราทั้งสามต้องขอลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับพี่สิงห์